กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกันนั่นเองครับ ในส่วนของโกริบาส SSR บวกครับผม เราก็เตรียมตั๋วไว้เรียบร้อยนะฮะทั้งหมด 180 ใบนั่นเองครับ เพื่อสุ่มนะฮะตัวละครอย่างโกริบาสโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ ในตู้นี้ก็มี rate ประมาณตามนี้เลย 10 ใบแรกดูซิว่าจะเป็นยังไงทองจะออกเลยหรือเปล่าครับ เปิดจังหวะนี้ตัวละครอย่างไซตามะครับเตรียมตัวที่เบสกิลเปิดไป ต่อยอุกกาบาตทะลุไปเลยบัม ทองทองโอ้โหม่วงครับท่านผู้ชมโอ้โหใครบ้างนะเปิด10ใบแรกจะได้ทองเวอร์ไปเปล่าเนาะใช่ไหมครับท่านผู้ชม เปิดมา SR ตัวแรกแต่อย่าเพิ่งได้ใจไปฮะสปริงมาสเตอร์ครับผม และกดต่ออีกหนึ่งทีครับ20ใบต่อเนื่องครับโอ้โหได้เจนอสอย่างน้อยนะฮะก็ได้ตัวละครที่โอ้โหก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ <laughs> เปิด30ใบครับผมอุกกาบาตครั้งนี้ขอให้ดวงไซตามะ อาจารย์เปิดไป ทองทองทองโอ้โหม่วงซ้ำซ้อนครับท่านผู้ชม <laughs> ซ้ำซ้อนแล้วได้ตัวละครซ้ำซ้อนหรือเปล่าโดยการเผาผลาญพลังมหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้ายโอ้โห ได้เจนอซ้ำสองตัวครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยถือว่าเริ่มต้นมาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับเปิดต่อครับต่อเนื่อง40ใบ ดูซิได้อะไรได้ Mosquito Girl มาฮะ50ใบครับ โอ้โหขอเถอะขอเถอะทองเอ้ยทองมาแล้วครับโอ้โห ไม่ได้ลูกแก้วครับท่านผู้ชมแต่ได้ตัวละครอะไรมาราชาทะเลเหรอโอ้โหราชาทะเลจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมลัวมาซัดเข้าไปครับโอ้โหอย่างน้อยนะขอได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะปีศาจนะ หินปีศาจไม่ก็ลูกแก้วไปเลยได้ไหมไม่ขออะไรพวกนี้อ่ะเพราะตัวละครมีหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปต่อครับต่อเนื่องกันต่อไปครับอีก10ใบและได้มาเลยฮะหินปีศาจเมื่อกี้เพิ่งพูดไปก็ได้มาเลยเราต้องการอีกประมาณ 3-4 อันนะครับเพื่อที่จะให้อัพนะฮะหรือว่าขึ้นนะครับเป็นตัวละครอย่างโกลิบัส SSR Passive 1นั่นเองครับผม ต่อเนื่องครับอุกกาบาตล่วงมาโหยภาพเดิมๆอย่างนี้แต่ขอให้ได้ของใหม่ๆ ไปบับ มาครับสีทองโอ้โหสีม่วง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้ย ควรรอกำลังเสริมแม็กสายฟ้าครับท่านผู้ชม ควรรอกำลังเสริมไม่ฮะ ก็คือบุกไปเลยดีกว่าไม่ต้องรอกำลังเสริมแล้วอย่างนี้ ไปกันต่อเนื่องครับใบที่100ไม่ได้อะไรเลยได้สเน็กมาครับกับหน้ากากหวานตามต่อด้วยครับจังหวะนี้110ใบครับ ได้ EI อังมา120ใบต่อเนื่อง ได้ตัวอะไรมี SR โอ้โหราชาน่านฟ้าต่อเนื่องครับ130ใบฮะคอมโบโอ้โหกดไป13ครั้งนะครับจะได้ตัวละครอะไรมาหรือว่าได้หินหรือว่าได้ลูกแก้วโอ้ยสีทองครับท่านผู้ชมสีทองครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ต้องมาดูกันว่าได้อะไรโอ้โห ตัวละคร SSR ไม่เอาได้ไหมโอ้โหได้ลมหายใจกด <laughs> ได้มาแล้วได้มาแล้วมีแล้วนะมีแล้วนะโอ้โห ได้มาอีกแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยนะครับเราก็สามารถอัพดาวได้แล้วก็ทำให้พลังเราสูงขึ้นหูยได้หินพิธาครับอย่างน้อยเราก็ได้หินมาขอร้องเถอะอีก40ใบขอให้ได้ลูกแก้วเพื่อที่จะนะครับไม่เกลือนั่นเองครับผมกดต่อเนื่องครับ ลุย160ใบแล้ว โอ้โหสเน็กแมน และอาเรียงยาวเน้นๆครับ170ใบ โอ้โห R R R และก็ SR 1ตัวครับฟูเคเกา ขังสุดท้ายครับลูกแก้วจังหวะนี้ใส่ตะมา หมัดขวาตรงนี้ขอให้ได้โชคเปิดไป ฟีบปั๊ม ทองทอง หมดลุ้นแล้วครับท่านผู้ชมหมดลุ้นแบบหมดลุ้นจริงๆ <laughs> น่าสงสารตัวเองจริงๆครับ180ใบไม่ได้อะไรเลยลูกแก้วก็ไม่ได้โอ้โหการันตีเน้นๆครับท่านผู้ชม อย่างน้อยฮะเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลก่อนสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะมาปลดล็อกนะฮะแต่โอ้โหได้แค่2ชิ้นเท่านั้นนะฮะสำหรับหินปีศาจไปกดรับของรางวัลสักนิดนึงครับ กดไปโอ้โหกดรับด้วยความเจ็บปวด <laughs> สิ้นหวังจริงๆ ไปฮะได้1อัน ได้อีกหินอีก1ครับผมเป็น4เม็ดละและหินอันสุดท้ายครับพร้อมกับการันตีลูกแก้ว5กับ1เรียบร้อยครับ ไปเปิดทะลวงกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละคร อย่างโกริบาส SSR บวกนะฮะมนุษย์พิษที่ร้ายแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้กดปลุกตื่นไปเปิดใช้เพิ่มขึ้นมา 11,000 เปิดใช้อีกเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ 11,710 นะครับเพิ่มขึ้นมาโอ้โห711เพิ่มมาอีก 11,709 และปลุกตื่นเลยครับสำหรับโกริบาสนะลมหัวใจกดฮะลมหายใจกด ultimate skill ดูซิว่าเท่ไหมบับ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 ซืบโจมตีแบบหมดตี้นะครับหรือว่าโจมตีทั้งทีมนั่นเองนะสำหรับโกริบาสตัวนี้ รู้สึกเกลือเหงื่อออกเหงื่อท่วม <laughs> 180ใบไม่ได้เลยเลยให้ตายเถอะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครอย่างโกลิบาเนี่ยที่ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรเลยไปลองลุยกันนะครับดูสิว่าจะเป็นอย่างไรเอาโกลิบา5แทนแทง Top Master ไปเลยครับแล้วก็เตรียมตัวลุยนั่นเองดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่าพลังอยู่ที่54ล้านจะเอาค่าพลังที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมาต่อสู้กันนะครับแต่ว่าเราเอาของนะครับใส่ให้กับโกลิบาสก่อนนะฮะอย่างน้อยนะครับค่าพลังโจมตีจะได้เพิ่มขึ้น damage ก็จะได้แรงขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีไปฮะโกลิบาส SSR และเราก็ใส่ของไปเลยครับดูซิเลเวลบวกใส่ไปครับ2ดาวเพิ่มมา 70,000 ใส่ไปอีก 85,000 ใส่ไปอีกโอ้โห 91,000 และครั้งสุดท้าย 98,000 ครับโอ้โหเพิ่มอย่างต่อเนื่องซัดเข้าไป 93,000 อีก 140,000 และยัดเข้าไปอีก 200,000 ครับท่านผู้ชม พลังเพิ่มอย่างมหาศาลครับดาเพิ่มทีก็แบบเป็นล้านเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวลุยสำหรับการต่อสู้ครั้งแรกสำหรับกอริมาสนะฮะตัวใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยไปลุยกันครับสำหรับฝั่งเราน่าจะได้เปิดก่อนโซนี่ครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แฟดประกายแสงได้เปิดเป็น skill แล้วมีโล่ชำนาญการพิเศษนะฮะเป็นสีม่วงๆลำดับแสงได้เป็น skill เปิดไปก่อนหนึ่งทีเข้าไป 32,000 damage ระเบิดไปหนึ่งครั้งโกลิบาสครับ ultimate skill ไปฮะกินกัดก่อนเฮ้ยไม่ใช่ฮะโอ้โหเลือดกัดก่อนหนึ่งที่ตามต่อด้วยเตะสวนกลับขึ้นมาจากเกวินครับจังหวะนี้มาเลขจู่โจมเรนเจอร์ปาบซัดเข้าไป 11,160,000 ลำดับแสงซัดเข้าไป 170,000 damage หมาเฝ้าบ้านแมนครับกระโดดเด้ง damage ซัดเข้าไปฮะ1,500,000 damage โกลิบายมาเรียน ultimate skill เข้าไปครับอีกฝ่ายนะครับติดกัดก่อนไปประมาณ4ตัวราชาฮะต่อยเข้ามาไม่ใช่ราชาครับด้วงต่อยสวนกลับขึ้นมาระบำกัมมานาแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับจะเป็น skill จังหวะนี้เข้าไป5,900,000ติดไม่ยอถอพิเศษไปเรียบร้อยโกลิบายครับคลื่นกัดก่อนเปิดไปฮะโหติดกัดก่อนไป 5-6 ตัวต่อยไปหนึ่งทีครับจากราชาทะเลลึกครับจู่โจมบาครังติดพิษแน่นหนักแน่นๆครับท่านผู้ชมเกวินครับสไลด์ stun จัดเข้ามา4,900,000ติด stun แถวหน้าไปทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหติดหนักๆอย่างนี้ฝั่งเราครับแทบไม่ได้ออก skill ราชาทะเลสวนกลับคืนมา11ล้าน damage ใส่โกลิบาสและสะท้อน damage สวนกลับคืนไปจาก damage พิเศษขวานยักษ์สังหารใส่เข้าไป24ล้าน damage โอ้โหแถวหน้าหายไปแล้ว2ตัวโกลิบาสฝั่งเราครับยังติด stun อยู่แต่น่าจะได้ออก skill อยู่นะครับในรอบหน้าใน turn หน้าต่อยสวนกลับคืนมาจากราชาทะเล9,500,000 damage อะตอมิกฟันธรรมดามาและไล่ ulti หรือเปล่าไม่ได้ไล่ครับเพราะว่าติดหนืดนั่นเองครับยุงแดงไล่โจมตีธรรมดาเปิดมาเข้ามา 620,000 damage ราชาทะเล ultimate skill กีกาตานายซักเข้าไป25ล้านเรียบร้อยฮะยุงกลายเป็นผุยผงไปเลยครับท่านผู้ชม หายจากการติด stun สำหรับแฟดแล้ว ultimate skill จากหมาเฝ้าบ้านแมนโดดกระเด้งซัดเส้นเข้าไป1ทีฮะ24 ล้านเฮ้ยไม่ใช่2ล้าน4แสนนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห24 ล้านก็แรงไปนะฮะสำหรับกลยุทธ์ระเบิดโอ้โหมันก็เกินไปเนาะท่านผู้ชมมาราชาทะเลต่อยสวนกลับคืนมายัดเข้ามา8ล้าน8แสน damage ลด damage ไป 50% นะครับสำหรับโล่อันนี้ แล้วหมาเฝ้าบ้านแมนกระโดดเด้งซัดเข้าไป5ล้าน9แสนและล่วงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยหวานยับสังหารจากเมลชากาดเปิดมาเข้าไป2 target 9ล้าน8แสน damage ติดโลมายอท้อกันไปนะสำหรับโกเอสำหรับตัวละครอย่างด้วงระบำกำมนาต่อยสวนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งหยาดเข้ามาหุยหน้าสั่นกันเลยแต่หลบหลีกปลอดภัยจากตัวละครสวิงขับเคลื่อนยังใช้ได้อยู่ข่าวนี้ครับตัดอะตอมเปิดมาหนึ่งทีครับแล้วตามต่อด้วยหมาเฝ้าบ้านแม่ครับมันจะเป็น skill จังหวะนี้ติดโล่หนักๆครับผมโอ้โห damage ถึงนะฮะทำให้ติดโล่ไม่ยอทอพิเศษโกลิบายครับ ultimate skill เปิดไปราชาทะเลต่อยตามเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง12ล้าน damage แต่ยังไม่ตายครับท่านผู้ชมข่าวนี้ครับติดกัดก่อนหนักๆแน่นๆโจมตีธรรมดากัดก่อนนรกสวนกลับคืนไปโกลิบาโจมตีธรรมดาไปฮะติดพิษหรือเปล่า ultimate skill ครับคลื่นกัดก่อนราชาทะเลต่อยเข้าไปหนึ่งทีจู่โจมสัตว์เข้าไป25ล้าน damage เหลือเพียงตัวเดียวสำหรับ ตัวละครอย่างด้วงนั่นเองลำดับแสงจังหวะนี้แฟดเปิดไป5 7ล้าน1แล้วโกลีบาสปิดฉากไปครับเข้าไป5ล้าน7แสน damage ครับท่านผู้ชมโอ้โห ถือว่าเปิดมาได้ค่อนข้างดีครับสำหรับโกลีบาสตัวนี้นี่แหละฮะก็คือความเก่งกาจนะครับของตัวละครอย่างโกลีบาสก็จะทำให้นะฮะฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบมากนะครับการก่อนแบบต่อเนื่องเน้นๆนั่นเองโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมบ๊ายบายสวัสดีครับ